สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกๆคน วันนี้วิชาหน้าที่พลเมือง เราจะมาเรียนรู้เรื่อง เอกลักษณ์ความเป็นไทย เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะ เอกลักษณ์ความเป็นไทยเรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือเรื่องผ้าไทยค่ะ ผ้าไทยเป็นผ้าที่คนไทยใช้วัสดุจากธรรมชาติ เช่น เส้นไหม เส้นฝ้าย นำมาถักทอเป็นเครื่องนุ่งห่มค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเส้นไหมได้มาจากไหน บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไหมเป็นเส้นใยโปรตีนจากธรรมชาติ ได้มาจากตัวอ่อนของตัวไหม ตัวไหมกินใบหม่อนเป็นอาหารนะคะ ตัวไหมจะชักใยออกมา พันรอบตัวขณะที่ยังเป็นดักแด้อยู่ การดึงเส้นไหมออกจากดักแด้ หรือปลอกไหม เรียกว่าการสาวไหม เส้นไหมที่ได้จะมีความเหนียว ทนทาน และมันวาว สามารถนำไปใช้ทอเป็นผืนผ้าได้อย่างงดงามเลยนะคะ เรามาเรียนรู้เส้นฝ้ายกันต่อเลยนะคะ เส้นฝ้ายทำมาจากใยฝ้าย ซึ่งได้จากต้นฝ้าย เมื่อผลฝ้ายแก่จัดแล้ว ผลจะแตกมีใยเป็นปุยขาว จึงเก็บมาแยกเอาเปลือกและเมล็ดออก แล้วนำไปปั่นเป็นเส้นใยและเส้นด้าย จึงจะสามารถทอเป็นผืนผ้าได้ เราสามารถใช้ประโยชน์จากผ้าฝ้ายได้ โดยการนำมาตัดและเย็บเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายค่ะ นักเรียนรู้แล้วนะคะว่า ผ้าไทยเป็นผ้าที่คนไทยใช้วัสดุจากธรรมชาติ เช่น เส้นไหม เส้นฝ้าย นำมาทอด้วยมือหรือทอด้วยเครื่อง การถักทอหรือลวดลายที่ปรากฏบนผ้า บ่งบอกถึงภูมิปัญญาของคนไทย การแต่งกายด้วยผ้าไทย เป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติไทยให้คงอยู่ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ที่สวมใส่ค่ะ และสุดท้ายคือประโยชน์ของการแต่งกายด้วยผ้าไทยนะคะ มีดังนี้ค่ะ เป็นการอนุรักษ์ผ้าไทย ส่งเสริมอาชีพการทอผ้าไทย เหมาะสมกับสภาพอากาศของบ้านเรานะคะ และเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้าไทยค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องผ้าไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่พลเมือง หน้าที่ 18 และหน้าที่ 19 นะคะ คุณครูขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ